กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา และสมาชิกวุฒิสภากับผมนายไชยยงค์ มณีรุ่งสกุล กรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐในฐานะเลขานุการคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐ ขอรายงานสรุปผลการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐวุฒิสภา ระหว่างเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีทั้งหมด เจ็ด ส่วนดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง หลักการทำงานที่สำคัญของประธานคณะกรรมาธิการ การสานต่องานด้านการทหารเพื่อส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านการทหารให้มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมีเกียรติและศักดิ์ศรีทัดเทียมนานาประเทศ การพิทักษ์รักษาและปกป้องสองสถาบันหลักของชาตินั่นคือสถาบันครอบครัวให้เป็นรากฐานสำคัญของสังคมไทยและสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นเสาหลักในการสร้างชาติให้เป็นปึกแผ่นและเป็นศูนย์รวมหัวใจของคนไทยมาช้านานอันเป็นบ่อเกิดของความรักและสามัคคี หลักการทำงานที่สำคัญของประธานคณะกรรมาธิการและที่ประชุมคณะกรรมาธิการ มีดังนี้การสร้างขวัญกำลังใจสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างวุฒิสภากับหน่วยงานความมั่นคงและรับทราบข้อมูลต่างๆรวมทั้งให้ข้อคิดเห็นหรือข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์ต่อกิจการทหารและความมั่นคงของรัฐ ภารกิจ ที่ต้องการผลักดันส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการแก้ไขปัญหามีการพัฒนามีความคืบหน้าสำเร็จเป็นรูปธรรมในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง การพัฒนาทหารและแก้ไขปัญหา ทหารเกณฑ์หรือทหารกองประจำการกิจการกำลังสำรองทหารผ่านศึกและทหารนอกประจำการการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่มีเป้าหมายให้กองทัพพึ่งพาตนเองได้อย่างแท้จริงและเป็นรูปธรรมรวมทั้งส่งเสริมเศรษฐกิจในภาพรวมด้วย การพัฒนาการบริหารความมั่นคงแบบองค์รวมให้มีความพร้อมรับมือกับภัยคุกคามทุกรูปแบบในปัจจุบันและอนาคต ส่วนที่สองครับกรอบแนวทางการดำเนินการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง เน้นการเป็นผู้ ชี้ทิศทางนโยบายผ่านกลไกดังนี้ครับ หนึ่ง ติดตามและประเมินสถานการณ์ความมั่นคง สอง จัดทำรายงาน เสนอแนะต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง สาม ส่งเสริมความร่วมมือระหว่างภาครัฐเอกชนและต่างประเทศ บทบาทคณะกรรมาธิการและผลลัพธ์เป้าหมายครับ หนึ่งครับ ศึกษาและวิเคราะห์สถานการณ์ความมั่นคง สอง ให้ข้อเสนอแนะเชิงนโยบาย สาม ครับ สร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงาน ผลลัพธ์และเป้าหมายครับ จัดทำรายงานวิเคราะห์ภัยคุกคามรายไตรมาส สองครับได้เสนอแนะนโยบายความมั่นคงที่ทันสมัยและตอบโจทย์สำคัญของความมั่นคงของชาติและการพัฒนาศักยภาพ ทางทหารที่เข้มแข็งสามครับจัดประชุมหารือกับภาครัฐเอกชนและพันธมิตรและต่างประเทศปีละครั้ง ส่วนที่สามการควบคุมติดตามตรวจสอบและประเมินการบริหารราชการแผ่นดินครับ สรุปภาพรวมของการดำเนินงานของคณะกรรมาธิการด้วยสถิติการดำเนินการของคณะกรรมาธิการ ที่ผ่านมาคณะกรรมาธิการมีการประชุมจำนวน ยี่สิบสอง ครั้ง มีการสัมมนาเสวนาจำนวนหนึ่งครั้ง มีการเดินทางไปในประเทศเพื่อดูงานทั้งหมดจำนวน สิบเก้า ครั้ง การดำเนินการครับเรื่องที่ได้รับการมอบหมายจากวุฒิสภาได้แก่ประธานวุฒิสภาคณะกรรมาธิการวิสามัญกิจการวุฒิสภารายงานการพิจารณาศึกษาที่พิจารณาแล้วเสร็จรายงานการศึกษาร่างพระราชบัญญัติตามข้อบังคับการประชุมข้อ หนึ่งร้อยสิบเก้า การมอบหมายกรรมาธิการร่วมเป็นกรรมาธิการวิสามัญอื่นๆนะครับ การตั้งกระทู้ถามในที่ประชุมวุฒิสภาการปรึกษาหารือในที่ประชุมวุฒิสภา เรื่องร้องเรียนการร่วมรายการกับสถานีโทรทัศน์และวิทยุหรือสื่อสารอื่นๆการสนับสนุนข้อมูล สมาชิกรัฐสภาในการเดินทางเข้าร่วมประชุมนานาชาติพบปะหารือผู้แทนรัฐต่างประเทศ ส่วนที่สี่ครับการ พิจารณาร่างกฎหมายครับ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่สภาผู้แทนราษฎรมีมติรับหลักการแล้วในวาระที่หนึ่ง ตามข้อบังคับการประชุมวุฒิสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองข้อหนึ่งร้อยสิบเก้าคือพระราชบัญญัติเงินเดือนและเงินประจำตำแหน่งของข้าราชการพลเรือนกลาโหมพศ การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่วุฒิสมาวุฒิสภามีมติรับ รัฐพระราชบัญญัติไว้พิจารณาในวาระที่หนึ่งตามข้อบังคับการประชุมสภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองข้อหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซึ่งในรอบสรุปผลงานดำเนินการ ฉบับนี้ไม่มีนะครับ การเตรียมการเพื่อพิจารณาร่างพระราชบัญญัติที่บรรจุในวาระการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเช่นร่างพระราชบัญญัติการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินพศ ร่างพระราชบัญญัติรับราชการทหารพศ ร่างพระราชบัญญัติ ศาลรัฐธรรมนูญฉบับที่พศ ร่างพระราชบัญญัติระเบียบราชการกระทรวงกลาโหมฉบับที่พศเป็นต้นนะครับ ส่วนที่ห้าครับ การปฏิบัติหน้าที่ใน การปฏิบัติหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาในฐานะกรรมาธิการทหารและความมั่นคงของรัฐนะครับขอสรุปภาพรวมดังนี้ครับมีการตั้งกระทู้ถามด้วยวาจาเรื่องการใช้โดรนจากทางทหาร มีการตั้งกระทู้ถามเรื่องมาตรการแก้ไขปัญหาการหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายในพื้นที่บริเวณชายแดนสรุปผลการร่วมรายการกับสถานีโทรทัศน์และวิทยุและสื่อสารอื่นๆนะครับซึ่งมีอยู่ทั้งในส่วนของ โทรทัศน์วิทยุนะครับและการสื่อสารทั่วไปนะครับ ส่วนที่หกครับความร่วมมือและสนับสนุน วุฒิและสนับสนุน กิจการวุฒิสภาของคณะกรรมาธิการการทหารและความมั่นคงของรัฐในระดับนานาชาติครับ การสนับสนุนข้อมูลในการเดินทางเข้าร่วมประชุมใหญ่สมัชชารัฐสภาอาเซียนนะครับ ครั้งที่ สี่สิบห้า ระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ สาธารณรัฐประชาชนที่ ประชาชนลาวครับสรุปผลหารือนะครับข้อราชการกับพลตรีหวังเจิ้งผู้ช่วยทูตทหารสาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทยเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานเอกอัครราชทูต สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำราชอาณาจักรไทยครับ ส่วนที่เจ็ดครับส่วนสุดท้ายบทสรุปและแนวทางการดำเนินงานในห้วงต่อไปครับการดำเนินการตาม การดำเนินงานการผลักดันส่งเสริมและ สนับสนุนให้มีการแก้ไขปัญหาเพื่อการพัฒนาศักยภาพด้านการทหารและความมั่นคงให้มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมีเกียรติและศักดิ์ศรีทัดเทียมกับนานาประเทศโดยเฉพาะการพัฒนาที่มีความก้าวหน้าอันจะนำไปสู่ความสำเร็จและเป็นรูปธรรม แผนปฏิบัติการสำหรับการขับเคลื่อน แนวทางดำเนินการสามระยะให้ในมิติความมั่นคงได้แก่ หนึ่ง มิติความมั่นคงทางทหารและกิจการป้องกันประเทศ สอง มิติความมั่นคงทางเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียงอาหารและพลังงาน สาม มิติความมั่นคงด้านไซเบอร์และเทคโนโลยีสารสนเทศ สี่ มิติความมั่นคงทางการเมืองสังคมและธรรมาภิบาล ห้า มิติความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ ผมขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ